สวัสดีค่ะทุกคน เอาเดี๋ยวกินก่อนมากินก่อนคำหนึ่ง คำหนึ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะมาทุกคน วันนี้คุณแม่จะมาเล่าเรื่องการมอบมรดก ที่สำคัญให้ลูกเรา มรดกนี้สำคัญมากและเราทุกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะต้องมอบให้ลูกอย่าเก็บไว้นะคะ คือ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วบ้าง ใครที่มี ลูกวัยเขาเรียกว่าวัยเข้าโรงเรียนนะคะ คือเวลาที่ลูกไปโรงเรียนทุกคนเป็นห่วงลูกใช่ไหม ทุกคนก็ไม่ต่างกันนะพ่อแม่เป็นห่วงลูกจากหัวอกหัวใจและเป็นห่วงลูกไปโรงเรียนลูกจะเจอเพื่อนร่วมห้องแบบไหนลูกจะเจอคุณครูแบบไหนลูกจะเจอกับแม่ค้าที่โรงเรียนยังไงรุ่นพี่รุ่นน้องคือเราก็จะเป็นห่วงสารพัด พอลูกไปส่งเสร็จแล้วก็บางคนก็แบบห่วงมาก ไม่เป็นอันกินอันนอนอันทำงานแหละก็คือมีความเป็นห่วงเป็นกังวลตรงนั้น ทีนี้คุณแม่มีเคล็ดลับดีๆมาฝาก สำหรับคุณพ่อคุณแม่ เวลาที่ลูก ไปโรงเรียนให้เราให้การบ้านลูกนะการบ้านของคุณพ่อคุณแม่นะไม่เกี่ยวกับของที่โรงเรียน ให้เวิร์กช็อปลูก คุณพ่อคุณแม่ให้ลูก ไปหาความโชคดี ความโชคดีใช่ คือหามา ไม่ว่าจะเป็นโชคดีเล็กๆน้อยๆทุกอย่างที่เป็นความโชคดีให้ลูกไปหาให้ลูกหาให้เจอในแต่ละวันที่โรงเรียนให้ลูกจดมาจดไว้นะลูกนะลูกต้องเขียนไว้ถ้าลูกยังเขียนไม่เป็นให้ลูกจำไว้ว่ามีอะไรบ้างแล้วให้ลูกกลับมาเล่าให้เราฟังหรือถ้าลูกโตเขียนหนังสือได้แล้วให้มาตรวจกันบ้านกันว่าได้กี่ข้อในแต่ละข้อคุณพ่อคุณแม่จะให้รางวัลนะคะสำหรับสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ให้หาความโชคดีถ้าหนูได้ข้อนึงหนูได้เท่านี้นะวันหลังหนูได้เพิ่มเป็น2ข้อหนูก็จะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น รางวัลนั้นจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ ความสะดวกหรือความจัดสรรได้ที่ไม่ลำบากที่เป็นรางวัลอะเล็กๆน้อยๆที่คุณแม่จะมอบให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเพื่อเป็นแรงผลักดันให้ลูกเรา นี่แหละคือมรดกที่เราจะมอบให้ลูกก็คือมรดกแห่งความเป็นคนโชคดี เราจะมอบสิ่งนี้ให้ลูกเราลูกเราจะโฟกัสหาแต่ความโชคดี แรกๆก็อาจจะต้องใช้รางวัลล่อเหมือนที่บอกก็คือแบบให้รางวัลล่อซื้อล่อใจว่า ถ้าลูกหาได้ลูกก็จะได้รางวัล แต่ต่อไปมันจะติดเป็นนิสัยของลูกก็คือลูกเขาจะติดนิสัยมองหาความโชคดีทุกคนทำไปเลยนะอย่าให้ขาดนะทำไปทุกวันคุณหยุดได้เสาร์อาทิตย์พอลูกเริ่มเก่งขึ้นเริ่มฝึกเป็นนิสัยขึ้นเสาร์อาทิตย์ให้หาความโชคดีที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้ แล้วทีนี้ลูกเราจะกลายเป็นคนที่ ติดนิสัยการมองหาความโชคดีเพราะฉะนั้น ในสนามพลังงานของลูกก็จะมีแต่ความโชคดีเหมือนที่คุณแม่เล่าในคลิปก่อนว่าเหมือนมีเวิร์กช็อป2เวิร์กช็อป1เวิร์กช็อปที่ให้คน2คนไปนั่งสนามหญ้าแล้วคุณ A เจออะไรประทับใจอะไรคุณ B ประทับใจอะไรคุณ A ประทับใจเจอต้นไม้แห้งเจอขี้หมา เจอ หญ้าแห้ง ส่วนคุณ B เจอน้อง B เจอ ผีเสื้อเจอดอกไม้เจอลมเย็นๆเช่นกันนี่คือคนหนึ่งเขาโฟกัสแบบนั้นเขาก็จะเจอแบบนั้นอีกคนหนึ่งเขาโฟกัสแต่ความโชคดีเหมือนเราสอนลูกให้มาฝั่งนี้ฝั่งโชคดีลูกเราอ่ะ จะโฟกัสแต่ความโชคดีจนเป็นนิสัย แล้วลูกเราก็จะทำแบบนี้โดยอัตโนมัติแล้วมันก็จะติดตัวเขาไป จนโตแค่ไหนเขาก็จะเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันถูกแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ สร้างไปแล้วอ่ะ คือสิ่งแบบนั้นมันเกิดขึ้นมันฝังอยู่ในตัวเขาแล้วมันคือมรดกที่เรามอบให้ ทีนี้ตัวพ่อกับแม่เองก็จะสบายใจ แต่ทีนี้เราก็ต้องมาสอนลูกในความโชคดีด้วยบางคนน่ะ ให้หาความโชคดีในความโชคร้ายยังได้เลยเพราะว่าเขามองหาแต่ความโชคดีเขาหกล้มเราต้องบอกเขาว่าโชคดีแล้วที่หัวไม่แตก ถึงแม้เขาจะเป็นแผลเข่าเขาอาจจะถลอกแต่พ่อกับแม่ต้องบอกว่าโชคดีแล้วนะลูกที่หัวไม่แตก ไม่ใช่แบบไปชวนกันลูกว่าใครผลักใครทำจะไปเอาเรื่องแบบนั้นไม่ใช่นะลูกไม่ใช่นะคะ เราต้องสอนให้ลูกเรามองหาความโชคดีโชคดีนะที่เพื่อนคนนั้นมาช่วย ทีนี้หลังจากนั้นพอเขาโตขึ้น อีกระดับหนึ่งอย่างเช่นมัธยมต้นมัธยมปลายเขาจะเริ่มรู้เรื่องมากขึ้นแบบ เด็กจะมีความเข้าใจในระดับหนึ่ง ทีนี้ให้เขาหาว่าแล้วหนูล่ะ เป็นความโชคดีให้คนอื่น เรื่องอะไรบ้าง มีอะไรบ้างให้จดมาเพิ่ม แล้วนั่นแหละ คือต้องถามทุกวัน ลูกอาจจะเบื่อบางครั้งที่ช่วงเข้าสู่วัยรุ่นเบื่อที่พ่อแม่จะมาถามอะไรซ้ำๆเบื่อที่จะมาตอบคำถามซ้ำๆหนูไม่ได้หาหรอกหนูไม่ได้สนใจแต่เราก็ต้องพยายามที่จะฝึกถามฝึกหาฝึกคุยเรื่องเดิมๆนี่แหละซ้ำๆซ้ำๆแล้ว วันหนึ่ง วันไหนวันหน้า คือสิ่งนั้นอ่ะมันจะเข้าไปอยู่ในสายเลือดในความรู้สึกในตัวของลูกเราในจิตวิญญาณของลูกเรา แล้วลูกเราก็จะเป็นคนที่นอกจากลูกเราจะเจอแต่ความโชคดีแล้ว ลูกเราก็ยังเป็นคนความโชคดีให้คนอื่นด้วย นี่แหละคือมรดกอันล้ำค่ามากเลย